สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะพี่จ๋าตอนนี้เราก็มาอยู่ ด้านบนนะคะด้านที่ว่าเราเคยปลูก มะม่วงนะคะมะม่วงแล้วก็ ฝรั่งเนาะเราปลูกนะคะไอ้ปีนี่นะคะ อ้าว เราก็ไม่รู้ว่า ฝรั่งมีลูก พันธุ์ไหนนะคะไอ้ปีเนาะก็อย่างนี้เราต้องถามเจ้าของนะคะตีไปจะไปดูฝรั่งกันนะคะไอ้ปีจ๋า นี่นะคะฝรั่งอ้าว ป้าท้ายบ้านมันทำไมหักแบบนี้ โอ้มันต้องมีรอยคนเด็ดนะคะไอ้ปี นี่นะคะฝรั่ง ลูกใหญ่มากเลยนะคะพี่จ๋า มีคนเด็ดไปแล้วนะคะพี่ เราไม่ทราบว่า ใครเด็ดนะคะพี่นะ ก็มันเป็นของกินได้นะที่เราจะ หวงกันไม่ได้นะคะพี่เนาะนี่นะคะก็สมัย ต้นเล็กๆอยู่เนาะก็จะมี ป้าชาวบ้านกับ ย่าชินะ รดน้ำนะคะพี่นี่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ รดน้ำนะคะแต่พอทำไมต้นมันเหลืองจังนะคะพี่ เราก็จะมีป้าไทยบ้านกับย่าชิเนาะ เปลี่ยนทีกันรดน้ำนะคะนี่นะคะ นี่ก็จะมีหลายต้นอยู่นะคะ1 2 3 4 5ต้นนะคะสี่5ต้นนี้รู้สึกว่า ไม่ตายเลยนะคะสี่นี่ สองต้นนี้นะคะที่มีลูกนะคะ นี่นะคะ FC ก็ เราก็ภูมิใจเนาะว่าเราปลูก ฝรั่ง ปลูกก็ปลูกหลายคนอยู่นะคะ FC เนาะมันจะมีเพื่อบรรดา พัฒนาอะไรไม่มีทุกคนนะคะที่ปลูกนะ ที่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไม้ไผ่ กิมซุงหรือกิมซุงอะไรนี่แหละนะคะทีนี่นะคะ นี่นะคะที อีกหน่อยแล้วก็รั้วกินได้ของเรานะคะ ดูสิคะไม้ไผ่ ว้าวนี่นะคะที หน่อที่กำลังจะขึ้นอีกแล้วนะคะที ก็ฝั่งนี้ก็เป็น ไผ่หวานนะคะอันนี้ก็คือไผ่หวานนะคะ เนาะ ไผ่หวานรู้สึกว่าเหมือนเราแบบหักแล้วก็เอาไปผัดทานได้เลยนะคะเนาะ ผัดเอาไปทานได้เลยฝั่งนี้ก็เป็น ชะอมนะคะชะอม เป็น รถชาวบ้านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชะอมนะคะ ชะอมรู้สึกว่าเราไม่ได้มาตัดนะ ต้นมันก็จะสูงมากเลยนะอม นี่นะคะชะอม พริกรู้สึกว่า จะโรยลายไปแล้วนะเราไม่ได้มาเก็บนะ พริกหน้าฝนอย่างนี้แหละ เนาะผัก อะไรมันก็งามมีแต่ใบเนาะเราไม่เหมือนหน้าแล้งๆเรารดน้ำ แล้วมันก็จะแตกแตกแตกก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นนาข้าวนะเขียวขจีนะคะโอ้โห สวยมากเลยนะคะปี นี่ก็รู้สึกข้าวจะตั้งท้องแล้วเนาะปีเนาะ บรรยากาศนี่นะคะหลังฝนตกวันนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าพายุ จะออก หรือยังนะคะปีเดี๋ยวเราจะเดินพา FC เดินดูรั้วกินได้ของเรานะคะ มีทั้งกระเจี๊ยบ ที่เราเอาไป แกงมันจะออกเปรี้ยวๆเนาะ นี่ค่ะนี่ก็คือ ไข่ข่า นี่นะคะไผ่เนาะที่เรา ย้ายจากตรงนู้นนำมาปลูกนะคะ โอ้โห FC นี่มันคือเห็ดอะไรนะคะที่ เรามาเจอเห็ดที่ดอกใหญ่มากเลยนะคะ เห็ดอะไรเนาะ FC จ๋า ไปดูกันนะคะ เห็ดอะไรดอกใหญ่เท่า อะไรนะ เท่ากระด้งเลยนะคะ FC เป็นเห็ดอะไร เขาเรียกเห็ดอะไรนะคะ FC รู้จักไหม เนี่ยเห็ดอะไรเนี่ย FC เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะ แต่รู้ว่าโอ้โหดอกใหญ่มากเลย โอ้โหเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรคะ FC โอ้โห ดอกใหญ่มากเลยค่ะพี่ โอ้เราไม่กล้ากิน เป็นเห็ดอะไร เห็ดอะไรนะคะผู้ชม เห็ดอะไรนะคะ FC มันดอกใหญ่มากเลย ดอกเท่าหน้าเราเลยนะคะพี่ ไปดูสิ ว่ามันขึ้นหลายดอกหรือเปล่า นี่นะคะ FC โอ้โห เห็ดอะไรนะคะพี่ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะพี่ ดอกใหญ่มากเลย แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะ ว้ายเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรนะคะพี่ กินได้หรือเปล่า ตอบมานะคะกินได้หรือเปล่านะคะพี่แต่เขาโรยแล้วเนาะ นี่ ว้าว ดอกใหญ่มากเลยนะคะพี่จ๋า ป้า ไม่เหม็นเบื่อนะคะพี่ โอ้เราไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะคะ มีแหวนด้วยแต่ไม่มีแมลงทานเลย แต่ถ้าเขาบอกว่าชนิดที่เป็น เห็ดแบบนี้นะ ไม่มีแมลงทานก็คือทานไม่ได้นะ ดูดิไม่มีแมลงเลย นี่ เป็นเห็ดเบื่อหรือเปล่านะคะพี่ คงจะเป็นเห็ดเบื่อนะคะที่เราจะไม่ทานนะหรือจะเป็นเห็ด อะไรนะ ก้อนทงก้อนถังอะไรที่ว่า ย่าชิเขาเคยเก็บเอาไปทานหรือเปล่านะคะ FC ค่ะ เราก็มาเจอเห็ด โอ้ดอกใหญ่มากเลยเมื่อตอนที่ดอกตุ่มๆเรา มาไม่เจอนะคะเรามาเจอเห็ด ดอกมันใหญ่ขนาดนี้นะคะ FC อ่ะนี่นะคะ ใหญ่มากเลยนะคะพี่ไป เราไปเจอที่เห็ดที่มันกินได้ดีกว่า อ่ะนี่นะคะรั้วกินได้ของเรานะคะ ว้าว เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เห็ดนะมันจะมีเห็ดโคนนะคะเห็ดโคนเห็ด ฟาง มีแบบหลายชนิดมากนะ ชนิดเห็ดเนาะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเนาะ นี่นะคะ ผลงานเราเก็บ นี่ผลงานของพวกเรา นะคะปี หลังบ้านย่าชิมันจะมีเห็ด ชนิดหนึ่งนะคะ เห็ดชนิดหนึ่งก็คือเห็ดอะไรก็ไม่รู้นี่ไงนี่ก็คือเห็ดเนี่ย นี่เห็ด นี่ก็จะขึ้นนะแล้วก็ นี่คือเห็ดอะไรนะนี่นะคะ เป็นเห็ดเบื่อนะคะ ออกเหลืองๆนะคะไอปีไป เราจะไปเก็บ ผักยอดบวบเข้า ครัวดีกว่านะ เราจะไปเก็บยอดบวบเข้าครัว ไป ยอดบวบมีไหม
ที่กินผักเหี่ยวมาที่บ้าน
เราจะเก็บ ฮะ
มาดูถั่วสีม่วงกำลังน่ากินเลย
เอาเลยเก็บเลย
ฝนตกแล้วนะ
นู่นอันโน้นก็มีนะ
ก็บอกว่าพายุจบเมื่อวานไง
มีพายุใหม่เข้ามาหรือเปล่า
พายุ ซูลิกไหนบอกว่าจบไปแล้วเมื่อวานทำไมเช้านี้ฝนยังตกอีกเนี่ยโอ้ย
ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
ทิ้งทวนเหรอ
ทิ้งทวนทิ้งท้าย โอ้นี่นะคะ
คิดถึงถั่วที่บ้านที่พี่เสือปลูกไว้ตอนนี้กำลังงามมากคงจะแบบล้นทุ่งล้นสวนแน่เลยอ่ะ โอ้มันสุกแล้วเนี่ย มันสุกไวมากเลยนะถั่วเนี่ย
นู่นไปอยู่แถบโน้นมันมีทางโน้นอ่ะฮะ
ถั่วนี้มันจะสุกไวแป๊บเดียวมันจะแห้ง
โอ้ยฝนตกแล้วเราต้องรีบไปนะเสือ
เราต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้ว
นี่นะคะยอดบวบ รั้วกินได้ของเรานะคะโอ้โห ถ้าเรามีดอกไม้สดก็ดีนะไปแกงเนาะใส่ยอดบวบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ตัวนี้สวยจัง
นะคะ นี่ฝั่งโน้นเราไปดูดิเสือตัวสูง
ไม่ได้แล้วฝนตก
ฝนมันตกแล้วเนาะ
ฝนตกแล้วเพื่อน
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ร่มเราไปอยู่ไหนเนาะร่มเรา
ดู ยอดชะอมนะคะปีบ้าบใหญ่
แป๊บเดียวมันสุกแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่สุกไว
นะ อันนี้นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ